น้ำตาลกินเท่าไหร่ที่จะไม่ทำร้ายเรา ทราบหรือไม่ว่าตอนนี้คนไทยบริโภคน้ำตาลเฉลี่ยสูงถึง ยี่สิบห้า ช้อนชาต่อวัน เทียบเท่าปริมาณ หนึ่งร้อย กรัมต่อวัน ซึ่งองค์การอนามัยโลกได้แนะนำให้บริโภคน้ำตาลไม่เกินวันละ หก ช้อนชา หรือประมาณ ยี่สิบสี่ กรัมเท่านั้น นั่นคือมากกว่าที่กำหนดไว้ถึง สี่ เท่า แล้วเราจะมีแนวทางการลดหวาน ลดปริมาณของน้ำตาลให้ได้ตามเกณฑ์นี้ได้อย่างไรบ้าง จากข้อมูลพบว่าโดยเฉลี่ยในแต่ละวัน คนไทยดื่มเครื่องดื่มที่ผสมน้ำตาลเฉลี่ยกว่า สาม แก้ว เราอาจจะเริ่มจากการลดปริมาณน้ำตาลในเครื่องดื่มก่อน เพราะร่างกายไม่จำเป็นต้องได้รับน้ำตาลจากเครื่องดื่มเหล่านี้ เนื่องจากเรารับประทานอาหารมื้อหลักสามมื้อ ที่มีปริมาณและพลังงานที่เหมาะสมครบ ห้า หมู่ เมื่อมีการย่อยข้าว ธัญพืช หรือผลไม้ ก็จะได้น้ำตาลที่ให้พลังงานและสารอาหารที่เพียงพอ ในขณะที่น้ำตาลที่เติมในเครื่องดื่มทุกชนิด จัดเป็นพลังงานสูญเปล่า เนื่องจากให้แต่พลังงานอย่างเดียว ไม่ให้สารอาหารหรือประโยชน์ใดๆกับร่างกาย แน่นอน ถ้าดื่มน้ำเปล่านั้นดีที่สุดช่วยให้การทำงานต่างๆของร่างกายเป็นปกติ เพิ่มความชุ่มชื้นต่อร่างกาย และยังมีประโยชน์ต่างๆอีกมากมาย แต่ถ้าจะเลือกเครื่องดื่มอื่นๆ ก็ขอให้เริ่มจากเครื่องดื่มแบบที่ไม่เติมน้ำตาล หรือถ้าสั่งเครื่องดื่มก็ขอไม่หวาน หรือหวานน้อย ถ้าเครื่องดื่มร้อน น้ำตาลไม่ควรเกิน หนึ่ง ช้อนชา หรือ สี่ กรัม สำหรับเครื่องดื่มเย็นแก้วมาตรฐาน น้ำตาลไม่ควรเกิน สอง ช้อนชา หรือ แปด กรัม ตามเกณฑ์นี้คือเราควรเลือกบริโภคความหวานไม่เกินระดับ สอง นั่นเอง และไม่ควรมากกว่า สอง ช้อนชาต่อวัน ถ้ายังลดความหวานไม่ได้มากนัก ก็อาจจะใช้การลดขนาดเครื่องดื่มในแต่ละครั้งก่อน จากแก้วใหญ่เปลี่ยนมาเป็นแก้วเล็กเพื่อให้ได้รับน้ำตาลในปริมาณที่น้อยลง สำหรับผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มสำเร็จรูปในร้านค้า ซูเปอร์มาร์เก็ต ก็ให้ดูปริมาณน้ำตาลที่ฉลากโภชนาการก่อนซื้อทุกครั้งว่ามีปริมาณน้ำตาลเท่าไหร่ และต้องลองคำนวณดูด้วยว่าหากบริโภคแล้วรวมกับอาหาร ขนม และเครื่องดื่มอื่นๆในวันนั้นๆ จะรับน้ำตาลเกิน หก ช้อนชาหรือไม่ ซึ่งเราสามารถดูปริมาณน้ำตาล ไขมัน และโซเดียมได้จากฉลากโภชนาการ ซึ่งมีทั้งแบบเต็มและแบบย่อ ฉลากหวานมันเค็ม จี ดี เอ ลองดูปริมาณของน้ำตาลดีๆ ซึ่งเลือกแบบที่ไม่เติมน้ำตาลเป็นดีที่สุด รองลงมาคือเติมน้ำตาลไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ หากน้ำตาลเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าหวานจัดเป็นอันตราย และถ้าหากผลิตภัณฑ์นั้นมีหลายหน่วยบริโภค ปริมาณน้ำตาลต้องนำไปคูณกับจำนวนหน่วยบริโภคนั้นด้วย นอกจากน้ำตาลแล้ว ในส่วนประกอบของอาหาร โดยเฉพาะบรรดาขนมหวาน ไอศกรีม และน้ำหวานต่างๆ เรายังจะได้เห็นสิ่งที่เรียกว่า ฟรุกโตสไซรัป น้ำเชื่อมข้าวโพด หรือ เอช เอฟ ซี เอส High Fructose Corn Syrup อยู่ด้วย ไม่ว่ามันจะใช้ชื่อไหน แต่สุดท้ายแล้วมันก็คือน้ำตาลอีกประเภทหนึ่งที่ส่งผลต่อสุขภาพได้ไม่น้อย ซึ่งต้องไม่ลืมที่จะดูในฉลากและบวกปริมาณเหล่านั้นไปรวมด้วย เช่นเดียวกับเครื่องดื่มชงทั้งหลาย ที่ไม่เพียงแต่น้ำตาลเท่านั้นที่เราต้องลด ยังรวมถึงเหล่านมข้น น้ำเชื่อม น้ำผึ้ง คาราเมล และอื่นๆที่เติมให้ความหวาน จากนี้หากใครกำลังมองหาเครื่องดื่มชื่นใจสักแก้ว คงต้องหันมามองถึงปริมาณน้ำตาลและสารให้ความหวานต่างๆด้วย ว่าไม่ควรเกิน สอง ช้อนชา เพื่อที่จะไม่ทำร้ายสุขภาพกันโดยไม่รู้ตัว พอลดความหวานได้แล้ว โอกาสเสี่ยงต่อโรคร้ายต่างๆ ก็ลดลง แต่ก็ต้องกินอาหารอื่นๆให้ถูกสัดส่วน ผักผลไม้อย่าให้ขาด ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเพื่อสุขภาพที่ดี แถมมีความสุขอีกด้วยครับ